สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการจับกระแสพระเครื่องนะครับ รายการที่มีการอัปเดตข่าวสารข้อมูลเกี่ยวกับราคาพระเครื่องที่มีการเช่าหาในปัจจุบันนะครับ วันนี้จะมีพระอะไรหลวงพ่ออะไรนะครับ ไปติดตามกันครับ รายการแรกของวันนี้ครับ เหรียญกลมหลวงปู่คำมี วัดถ้ำคูหาสวรรค์จังหวัดลพบุรี ปี สองห้าสองสอง เนื้อเงินลงยา มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักพันต้นครับ รายการต่อไปครับ เหรียญเสมาหลวงปู่ทวด รุ่นมงคล แปดสิบ ปี หลวงปู่เขียววัดห้วยเงาะ ปี สองห้าห้าสอง เนื้อเงิน มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักพันต้นครับ รายการต่อไปครับ เหรียญหนุมานแปดกร หลวงปู่รอดวัดสันติกาวาส ปี สองห้าสี่แปด เนื้อเงิน มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักพันต้นครับ รายการต่อไปครับ พระกิ่งหลวงปู่ค่ำวัดวังว่า จังหวัดระยอง รุ่นอุปถัมภ์ปี สองห้าสามเจ็ด เนื้อเงิน มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักพันต้นครับ รายการต่อไปครับ รูปหล่อเจ้าแม่ลิ้มกอเนี้ยว จังหวัดปัตตานี พิมพ์ใหญ่ ปี สองห้าสามห้า เนื้อเงิน มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักพันปลายครับ รายการต่อไปครับ รูปหล่อลายองค์เจ้าแม่ทับทิม จังหวัดปัตตานี ปี สองห้าสามหก เนื้อเงิน มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักพันต้นครับ รายการต่อไปครับ เหรียญหลวงพ่อฉุยวัดคงคาราม จังหวัดเพชรบุรี ปี สองห้าสามหก เนื้อเงินลงยา มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักพันกลางครับ รายการต่อไปครับ เหรียญนั่งพานยันเกาะเพชร หลวงพ่อมีวัดมารวิชัย ปี สองห้าสามเจ็ด เนื้อเงิน มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักพันกลางครับ รายการต่อไปครับ เหรียญหล่อหยดน้ำนั่งเสือหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระรุ่นสร้างโรงพยาบาล ปี สองห้าสามห้า เนื้อเงิน มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักพันต้นครับ รายการสุดท้ายของวันนี้ครับ เหรียญหล่อหลวงพ่อโต วัดพนัญเชิง จังหวัดอยุธยา ปี สองห้าสามแปด เนื้อเงิน มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักพันต้นครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับ สิบ อันดับพระเครื่องนะครับที่ทางทีมงานพระเครื่องสามมิติของเรานะครับทำการรวบรวมข้อมูลแล้วก็เอามารีเสิร์ชนะครับนะไม่รู้ว่าจะตรงใจเพื่อนๆบ้างหรือเปล่าครับเหมือนเดิมถ้าเพื่อนๆอยากรู้พระอะไรหลวงพ่ออะไร มีการเช่าหาในปัจจุบันราคาเท่าไหร่คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพจและ YouTube นะครับพระเครื่องสามมิติของเราด้วยอยากให้ถึง สองแสน ซับไวๆนะครับ วันนี้ผมแอดมินแบงค์นะครับต้องจากลาเพื่อนๆไปก่อนครับสวัสดีครับ